promotion การแข่งขันเทรดทั่วไทยไปกับ PaxForex กติกาง่ายๆ เพียงลูกค้าฝากเงินขั้นต่ำ
300 เหรียญ
ก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันเทรดทั่วไทยไปกับ PaxForex ได้แล้วค่ะ เพื่อชิงรางวัลมากมาย รางวัลที่ 1 รับมอเตอร์ไซค์ Honda Click ไปขี่เล่นให้เพลิดเพลินใจกันทันทีค่ะ รางวัลที่ 2 รับ iPad mini จำนวน 1 เครื่อง รางวัลที่ 3 รับเงินสดทันทีจำนวน 100 เหรียญ รางวัลที่ 4 รับเครดิต 200 ดอลลาร์เข้าบัญชีเทรด ส่วนรางวัลที่ 5 รับเครดิต 150 ดอลลาร์เข้าบัญชีเทรด และรางวัลที่ 6 รับเครดิต 100 ดอลลาร์เข้าบัญชีเทรด ระยะเวลาการแข่งขันเริ่มต้นแล้ววันนี้ ทุกยอดการฝากขั้นต่ำ
300 เหรียญ
สิ้นสุด 31 ตุลาคมศกนี้เท่านั้นนะคะ เชิญมาร่วมสนุกและชิงรางวัลด้วยกันกับเรานะคะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.paxforex.com/th หรือในโซเชียลเน็ตเวิร์ก